โอเคก็ขอกราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Blox Fruits นั่นเองวี เย้ ก็ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามกดเอ้ยกดทุกอย่างแต่กด dislike นะครับ มาวันนี้ นะ ตอนนี้ผมก็ ยังฟาร์ม mastery ผลปีศาจไม่ครบผลหิมะยังไม่ครบเลย แต่ว่าผมจะไปอันนั้นก่อนนะ ผมว่าผมจะอันนั้นก่อน ผมจะไปสุ่มผลก่อน โอ้โอ้ <coughs> ไม่เป็นไรครับ แค่นี้เอง ใช่แค่นี้เอง แค่นี้ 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 เห็นไหมน่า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  เราไปที่ปราสาทแล้วเราก็วาไปที่แมนชั่นกันเลยนะทุกคน น่าเบื่อนะ ถ้า รหัสนี้เพื่อนผมซื้อให้นะครับรหัสนี้ ดีจริงๆเลย ทีแรกเป็นผลแมกมาตื่นเนาะ แต่นี้มาเปลี่ยนเป็นผลอื่นแล้ว ผลใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยผลอะไรเนาะ ขอให้เป็นผลแบบผลของยามาโตะ ถ้าเป็นผลยามาโตะน่าจะดีนะ อยากเห็น skill ไม่มีอะไรทำ ถ้าทุกคนอยากเห็นนะครับว่าผมมี item อะไรบ้าง เนี่ยครับดาบก็มีประมาณนี้เนาะ นี่ ของเนาะ แล้วก็มีผลสปิริตพาวฟีนิกซ์แล้วก็ได้แล้วก็ love แล้วก็พระแล้วก็สั่น แมกมายาง แสง diamond ผลบุ๊กแล้วก็ผลความมืดแล้วก็ทรายแล้วก็น้ำแข็งแล้วก็ falcon ไฟ smoke bomb สปริงสปรินกิโล กิโลใครๆก็ต้องมีนะครับ โอ้ย skill ไหน ไม่มีเลยนะพี่สารนอกจากการบิน ผลหิมะไม่มี skill ไหนเลยที่พุ่งได้นอกจากการบินนั่นนั้น ผมเสียวมีคนมาฆ่ามากเลย ผมได้รหัสแต่ผม combo ไม่เป็นนะบอกไว้ก่อน ก็ผมหิมะเลยเนี่ยแต่ถ้าโมจิตื่นผม combo เป็นนะครับ นั่นไงนั่นนั่นไงนั่นไง มีสงครามกันซะด้วย หลบหนีไปที่เขตปลอดภัยก่อนเลยทุกคน รีบเลย ชิบหาย แล้วมันมาสู้กันโคตรเยอะแล้วไม่มีโมจิด้วย โอเค รอดละ ปลอดภัยละ เอา เอาเอาเอานิดเดียวก็ไม่ได้เอา อะไรวะ ตาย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  โดนทีเจ๊งเลย ต้องกลับ ต้องรีบ ต้องรีบ ทุกคน แต่ก็คือแบบถ้ามันเข้ามาแล้วแบบ ชากใจ กระชากเสื้อคอ ผมก็ตายห่า มาผมจะทำสูตรนะครับ ถึงมันจะเป็นล็อกสามก็เถอะ เนาะ สูตรนี้ผมเคยได้ผลโมจิด้วยนะครับ มา ยังหมด เออ ผิดผิดคน ผิดคน ผิดคนเนาะ ต้องรอครูดาวไม่เป็นไร อืม รอ ช่วยช่วย โอ้โหแหลกใช้ได้ แล้วก็นี่ ใครที่อยากลองก็ลองได้นะคะ อันนี้ผมเคยสุ่มได้ผลโมจิด้วยนะ รหัส รหัสของเพื่อนผมนะครับมา ถ้าไม่มีคาเฟ่ก็ต้องแมนชั่นนะครับ สองรอบ เจ็บ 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 ถ้าใครอยู่โลกสองก็ คาเฟ่สองรอบนะครับ แต่ถ้าใครอยู่โลกสามก็แมนชั่นสองรอบ คาเฟ่สองรอบนะ เผื่อผมพูดผิด โอ้ย โอเค ไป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  หนึ่งรอบแล้ว เจ็บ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  ผมอาจจะเล่นไม่ค่อยถนัดนะครับ เพราะว่าผมเล่นในโทรศัพท์เนาะ โอ้โห เสียงแปลกๆ โอเค ตอนนี้ อะไรอีกเนี่ย น้ำแข็ง มาแล้วก็กระโดดหัวคนสุ่ม เดี๋ยวนะ สามครั้งนับ หนึ่ง สอง สาม เซตตัวบนหัวคนสุ่มนะครับ ต้องเป๊ะๆเลยนะทุกคน แต่บางทีก็เกลือนะครับ ต้องรอ แล้วเขาวาร์ปสู้กันทำไมนะ มาแล้วก็มาสุ่ม ผมอาจจะได้ผลเกลือก็ได้ครับ ใครจะไปรู้ ได้เลย ได้ผลเกลือๆครับนี่ไง เอ้ย เห็นไหม ผมบอกแล้วผลเกลือ อะไร ผลเกลือแน่นอน เบรอ มีแล้ว ก็ถือว่าผลดีอยู่นะครับ แน่นอนว่าไหนๆก็มีแล้ว ใครจะกินล่ะ วางเลย ใครอยากใช้ก็ลองได้นะครับ แล้วผมก็ จะไป ฟาร์มมัตเตอรี่ผล อัน ผล ผลพิศาจนะครับ เกาะสุดท้ายอยู่ไหนวะ โอ้ my god ไม่ไกลมากนะครับ ไปกันเลย ไปกันเลย ส่วนระหว่างที่ไปเนี่ย ใกล้ที่ยังไม่ถึงนะครับ ก็ช่วยกดติดตามช่องผมเยอะๆ ผมคำเดียวคือขอเถอะครับ ทุกคนเยอะๆ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อเนาะ แล้วจะได้ทำ Blox Fruits ให้ทุกคนดูเยอะๆนะ เพราะว่านี่เป็น Blox Fruits เฮ้ย Blox Fruits คลิปแรกนะครับ ช่วยกดติดตามกันเยอะๆ กดไลค์ด้วย เห็นช่องคนอื่นเขาอ่ะ โห เป็นล้านเลย เป็นล้านเลยเหรอพี่ นั่นแหละนะครับ จะถึงจะเป็น Blox Fruits แต่ผมก็คิดคอนเทนต์ไม่ออกนะครับว่าจะทำอะไรใน Blox Fruits ดี เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะชวนเพื่อนผมมันมาเล่นด้วย แต่น่าจะเปิดไมค์ไม่ได้นะ เพราะผมยังไม่มีคอมไงล่ะ อี ไม่มีอะไรจะคุยละ เอ่มมาดูค่าพลังที่ผมครับ นี่ครับ ค่าพลังของผมก็จะเป็นพลังโจมตีระยะประชิด max แล้วก็พลังป้องกัน max นะครับ ทุกคนใครรู้ช่วยบอกด้วยนะครับ ไอ้ข้างบนเนี่ย เนี่ยที่มันแจ้งเตือนอะดาบกับปืนคือไม่อัพนะครับ แล้วก็ผลปีศาจอัพเนาะ ก็นี่แหละครับ รหัสผมทีแรก มันก็อัพมาให้แบบนี้นะ เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าดาบผมไม่ค่อยใช้อยู่แล้ว ถ้าใครที่สำหรับคนที่จะใช้ผลพระเนี่ย ผมบอกคำเดียวเลยว่าต้องต้องต้อง reset นะครับ แล้วก็ต้องอัพดาบเลยนะ เพราะมันไม่ได้ ถ้าเราจะเล่นผลพระจะต้องอัพป้องกันระยะโจมตีแล้วก็ดาบเนาะ แค่นี้แหละนะครับสำหรับคนที่จะเล่นผลพระเนาะ มิติได้หายไปแล้ว ก็คืออะไรทุกคน ไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ เพราะผมซื้อรหัสมาไงนะ รหัส รหัสหลักผมไม่ใช่รหัสนี้ รหัสหลักผมเลเวลแปดร้อย ขี้เกียจฟาร์มเลยเพื่อนซื้อรหัสให้ ร้านอะไรนี่แหละทุกคนจำไม่ได้ แต่ที่รู้ๆผมติดใจร้านซันคุงช็อปมากเลย อย่าลืมไปซื้อเลยนะครับไก่ตาซันคุงผมบอกไว้ก่อนนะเนี่ย ใกล้ถึงแล้ว อืม อืม ที่ผมคุยมาถึงนี่เลยเหรอนะ โอ้ my god ภาพผมก็โหลดช้าช้า ถ้ามีคนอยากจะถามว่าผมเผ่าเงือก V อะไรผมก็ วี สี่ นะครับ เกาะขนมหวาน เอ๊ะ เออ เสียงแปลกๆอ๋อโอ้ย เพิ่งมาเองนะเว้ย แม่นี่ ก็อย่างที่พูดนั่นแหละครับ เล่นในโทรศัพท์ก็ไม่ได้เล่นในคอม ก็อย่างที่เห็นนะครับเบลอตาย ตายเพราะ skill บินด้วย โคตรเทพเลยเว้ย เซิร์ฟนี่มันมีคนเกรียนว่ะทุกคน ประมาณสี่ร้อยเหรอ ไหนวะตีเราเข้าไป นะ มันมีฮาคิปะ อ๋ออ๋อมีฮาคิอ๋อหนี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  หมายถึงเราหนีหนี หาตัวอื่นครับ ผมจะหาตัวที่มันไม่มีฮาคินะจะได้ตีง่ายๆอืม นี้สอง พันโอ้โหโป วัด เจอโปซะงั้น โอ้ my god โอเคโอเคโอเคก็ได้ก็ได้ก็ได้ ไปฟาร์มเกาะบิ๊กมัมก็ได้ แล้วมันอยู่ไหนเนี่ย อืม เกาะบิ๊กมัม อยู่ไหนอะ โหมาที่นี่ที่คือลืมเลย ฟาร์มมอเตอรี่ผมไม่ชอบพวกนี้มันมีฮาคินะครับ ฟาร์มยาก อืม ไหนวะ ชาตินี้ผมจะเจอไหมเนี่ย สรุปแม่ง หาอะไรไม่เจอเลยเว้ย โคตรดี ดีจัด หาอะไรไม่เจอเลยว้าว อยู่กลางทะเลเลยด้วยเฮ้ยนี่มันเกาะอะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยแหลกๆอ้าว นี่ไงเปล่าทุกคนเนี่ยเกาะใหญ่ๆเนี่ย ใช่เกาะบิ๊กมัมปะ ขอร้อง เป็นใจโหลดให้เห็นหน่อย อืม นี่เปล่าเราต้องไปดูนะครับ ถ้ามีช้อนแปลว่านั่นแหละครับทุกคน ไปกันไปดูกันเลยยูฮูยู นี่ใช่ป่ะทุกคน ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ป่ะ ใช่ไหม อืมเดี๋ยวนะ มี มีอันนี้ไหม อืม มันต้องใช่ดิ เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ได้ เราบินช้าไหม ไม่สบอารมณ์เลยเว้ย เฮ้ย มันใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวนะ ต้องลงไปดูเลเวลก่อน หรือว่าเกาะนี้เป็นเกาะให้เดินเล่น ใช่ปะ นี่มันไม่มีอะไรเลย ผู้ชม มันไม่มีอะไรเลยนี่ วัด ใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะทุกคน โอ้โห ถ้ามีเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ อืม อันนี้สองพันสี่ เกาะเดิม อืม อืม มันอยู่ไหนอ่ะ ทุกคน ใครรู้ช่วยบอกผมหน่อย เฮ้ย นี่ไงเริ่มมีชื่อ แต่ยังไม่แน่ใจ ต้องรีบไปดู งั้นงั้น ต้องขึ้นไปสูงๆถึงจะเห็นยา สูงพอยังเนี่ย เฮ้ย ขอร้องเถอะขอให้เจอ ไม่มี ไม่มี อืม มันมีแต่โปรอ่ะ อย่าบอกว่าเราต้องจงใจอันนั้น ไม่ได้ดิเฮ้ย ต้องหาให้เจอ ขี้เกียจหาละ ไปเกาะเดิมดีกว่า เฮ้ย ชีวิต ช่างรันทด มันรันทดอะไรขนาดนี้ โอ้ยนะ ถ้า มันติดอยู่ที่ว่ามันมีฮาคิเกาะ ถ้ามันไม่มีฮาคิเกาะก็คือผมจะ ฟาร์มาร์สบายมาก ตอนนี้เราต้องไปดูไอ้เลเวลยี่สิบห้าก่อน เผื่อมันไม่มีฮาคิเกาะ ถ้าไม่มีก็แจ่มแมว เจ็บเจ็บ สวัสดี เฮ้ยมันมีฮาคิปะ ใช่ไหม มีฮาคิเปล่า ชิบหายละ มีฮาคิแล้วก็ตีแรงกว่าเดิมด้วย ชิบหาย โอ้ทุกคนทำไมแบบ แค่หาการฟาร์มมอเตอรี่มันยากเย็น อะไรขนาดนี้ โอ้แล้วยิ่งแหลกๆด้วยปะนะประดิน แล้วผมก็ไปรู้มานะว่า skill V ของผลหิมะเนี่ย ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะ อืม ดูเหมือนว่าเน็ตจะไม่เป็นใจเดี๋ยวผมไปฟาร์มเองนะครับ ก็คลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดไลค์กันเยอะๆนะ คลิปวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ บายบาย